ตอนนี้เราได้ อาหารจานใหม่มาแล้วเกาเหลา
เกาเหลา เกาเหลา
เกาเหลาจากร้านนี้นะครับ เกาเหลาจากร้านนี้นี่ครับหน้าตาเกาเหลาเมือง ฮอยอัน ทำไมไม่เหมือนเกาเหลาบ้านเราครับ มันประกอบด้วยอะไรบ้างอ่ะ ผักแน่นอนครับเนื้อหมู
ผัก อันนี้ก็เกี๊ยวกรอบอ่ะ
เกี๊ยวทอด แล้วเส้นน่ะ
กับพริก
มันไม่ใช่เส้น
เหมือนเส้นอะไรวะ
เกาเหลา
อุด้งอ่ะ
อ๋อแห้งเหรอครับเนี่ยหรือว่าน้ำ
แห้ง
อ๋อใส่ถั่วงอกด้วย เฮ้ยน่ากิน
ใช่ น้ำข้างล่างมันดูหอมดีอ่ะ
เอาอย่างนี้
เดี๋ยวลองชิมดิ
พี่ก็กินได้นี่นะแต่ไม่กินหมู
น้ำแบบพะโล้เลยอ่ะ
โอ้ ก็ต้องอร่อยเลยดิ ผักมีผักอะไรบ้างเนี่ย
ผักอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นมันผักถั่วงอก ที่โตแล้วหรือเปล่า เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้นอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้จัก น่าจะเป็นผักพื้นเมือง เออไม่รู้ว่าก็พื้นเมืองมาก่อน
แต่ความเท่คือนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยครับ เก้าอี้เด็กอนุบาลมา
นี่ดูโต๊ะดูโต๊ะ
ตัวนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูเก้าอี้เดี๋ยวจะให้ดูเก้าอี้ มาทางนี้จะให้ดูเก้าอี้นี่เก้าอี้ เก้าอี้อันเล็กๆที่บ้านผมเขาใช้สำหรับโรงเรียนเด็กอนุบาล กินริมน้ำเลยครับ ลำน้ำนี้ออกทะเลได้นะครับ เมือง ที่นี่เมืองอะไรนะจำชื่อแล้ว
หอยอ่ะ
Hoi An <laughs> เมืองมรดกโลกนะครับ
ที่เขาปรุงใส่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้ดู
ใส่นี่ปะ
ร้านที่เรากินอยู่ตรงนี้นี่เขาปรุงริม ข้างทางนี่แหละ มีหลายร้านเลยเรียง ตรงนี้จะเปิดตอนเย็นๆช่วงเย็นๆริมน้ำตั้งโต๊ะเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ Cao Lầu สะกดยังไงใช่ไหมครับ สะกดอย่างนั้นเกาเหลา CAOLUALAU นั่นแหละครับเกาเหลา นั่งกินอย่างนี้ อ้าวมีอีกจานหนึ่งแล้วครับมาอีกจานหนึ่งแล้วครับ
มีกวาง มีกวาง
อันนี้ อะไรนะ
มีกวาง
หมี่กวาง หน้าตามัน เป็นเส้นคล้ายๆกัน เหมือนกันเลยแหละแต่นี่มันชุบ ซอสไม่เหมือนกัน
นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
เป็นเครื่องปรุงใช่ไหมครับ
เต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้ใส่พริก
เอาไว้ปรุงใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยดี
work มาก
ไม่อันนี้จะเป็นเส้นอีกแบบ
อืม